สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านนะครับ วันนี้มาส่งงาน ปืนยิงปลานะครับ ชุดนี้จะเป็นทรง กำคอนะครับ หรือว่าลูกลูกซองนะครับ ชุดนี้ก็มีประมาณแปดกระบอกนะครับ เป็นไม้ประดู่เจ็ดไม้ชิงชันหนึ่งนะครับ กระบอกท้ายสุดนะครับ จะเป็นไม้ชิงชัน ตัวนี้ก็ลูกค้าก็สั่งมามีทั้งรางกลมรางเหลี่ยมนะครับ ความยาวก็มีร้อยยี่ร้อยสามร้อยสี่ตามสั่งนะครับ เป็นไม้ประดู่นะครับ ชุดนี้ นี่นะครับ เหลือใส่ยางนะครับ ชุดนี้ วันนี้ ถ้าไม่ทันส่งวันนี้ก็น่าจะเป็นพรุ่งนี้นะครับ ชุดนี้ พอดีที่บ้านฝนตกนะครับ ช่วงนี้ สองวันมาแล้วนะครับ ฝนตก นี่นะครับ สนสนใจก็สอบถามมาได้นะครับ ปืนยิงปลานะครับ ผมให้ดูงานใกล้ๆนะครับ นี่กระบอกแรกนะครับ ตัวนี้เก็บงานเรียบร้อยนะครับ ด้านท้าย ประมาณนี้นะครับ เป็นปีกโรลเลอร์เสริมยางได้นะครับ สี่สิบห้าเซน ลดน้ำหนักปลายนะครับ กระบอกที่สอง นี่กระบอกที่สามนะครับ กระบอกที่สามจะเป็นสีสองด้านนะครับ ด้านอีกด้านติดกับผีอีกด้านนึงจะเป็น นี่นะครับ นี่ครับ ชุดไกนะครับ เป็น เซฟตัวใหม่นะครับ ทุกตัวนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ยังไม่ทันเก็บงานนะครับ เก็บงานก็จะเป็นลักษณะนี้ ตัวนี้ก็รอถอด แพ็คจัดส่งก็จะออกไปตัดนะครับ ตัดปลายตรงนี้นะครับ ให้เฉียงเฉียง นี่นะครับ นี่เป็นไม้ชิงชันนะครับ ลายสวยๆนะครับ นี่นะครับ ลายนะครับ ขอบไกสแตนเลส นี่นะครับ แปดกระบอกนะครับ เตรียมจัดส่ง สนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ ที่ ไอ ดี ไลน์ หรือว่าเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า ศูนย์ สอง หก สาม สาม แปด นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวชุดต่อไปก็จะเป็นทรงมือสอดนะครับ ประมาณ สิบ สิบสี่ สิบห้า กระบอกนะครับ ที่จะขึ้น ชุดต่อไปนะครับ ชุดนี้มีเป็นทรงลูกซอง แปดกระบอก กระบอกนี้ทำไว้เล่นๆนะครับ ไซส์มินินะครับ นี่นะครับ สั้นมาก รางเมตรหนึ่งระยะชัก หกสิบ นี่นะครับ รีดปลายเร็วนะ ตัวนี้ นี่รีดปลาย เดี๋ยวรีดปลายเดี๋ยวผม เดี๋ยวผมเอามาให้ลงรีวิวให้ดูดีกว่ากว่านะครับ ว่าจะเป็นลักษณะไหนนะครับ ตอนนี้กำลัง ออกแบบอยู่ว่าจะรีดลักษณะไหน น่าจะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ เหลืออีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวให้ดูนะครับ เป็นรางเหลี่ยมนะครับ รีดปลาย นี่นะครับ ขอบไกสแตนเลส สนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ ที่ ไอ ดี ไลน์ หรือว่าเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า ศูนย์ สอง หก สาม สาม แปด นะครับ หรือว่าจะทักเข้ามาที่ Facebook ก็ได้นะครับ Facebook ผมจะชื่อวิษณุชาวเวียงนะครับ แล้วก็ฝาก กลุ่มด้วยนะครับ กลุ่มปืนยิงปลาเวียงโกไสนะครับ ผมเป็นแอดมินอยู่นะครับ จะมีอะไร กิจกรรมอะไรผมจะลงในกลุ่มให้ดูนะครับ ลูกค้าท่านใดที่มี Facebook นะครับ ก็ขอเข้าร่วมกลุ่มได้นะครับ ที่ปืนยิงปลาเวียงโกไสนะครับ ใครมีผลงานอะไร ก็เอามาลงได้นะครับ ผลงานยิงปลาก็เอามาลงโชว์ได้นะครับ ในกลุ่มเลยนะครับ ขอเข้าร่วมกลุ่มได้นะครับ เดี๋ยวผมเข้าไปอนุมัติให้นะครับ ครับ ผมฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ช่อง YouTube วิษณุชาวเวียงนะครับ สวัสดีครับ